สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อถักอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็นลายต่อกันไปเนาะ แต่ว่าบุภาว่ามัน ก็สวยอีกแบบหนึ่งค่ะ แต่ว่าของนางแบบเนี่ยไม่แน่ใจว่าแขนเขาประมาณเลยข้อศอกหรือว่าแขนเป็นยังไงนะ พอดีว่าเขาล่นแขนขึ้นค่ะ แต่อันนี้อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมจะถักแบบไหนเนาะ ตัวนี้นะคะ แต่ว่าลายพอมองภาพรวมแล้วบุภาว่าลายก็สวยดีนะคะ ลายเนี้ยสวยดี ทีนี้คลิปนี้นะคะ บุภาก็จะมาสอนวิธีถักลายนะ วิธีถักลาย แต่ว่าไม่ได้มาทำเข้าตัวให้ดูนะคะ ไม่ได้มาทำว่าทำแขนทำคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนั้นอาจจะต้องไปดูคลิปที่บุภามีสอนไว้อยู่ค่ะ วิธีทำแขนทำคอ แต่อาจจะไม่ใช่เสื้อของลายตัวนี้นะ แต่ตัวนี้บุภาก็จะมาแนะนำวิธีการถักลายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันค่ะ ตามตัวอย่างนี้บุภาใช้ไหมพรมนะคะ ไหมพรมเนาะเนี่ยค่ะ ไหมพรมเส้นเล็กของวีนัสนะคะเนี่ยค่ะ ที่ถักให้เป็นตัวอย่าง แต่อันนี้บุภารีดแล้วก็จะเรียบแบบนี้ค่ะ เป็นไหมพรมนะคะ เป็นไหมพรม แต่ลายนี้ถ้าท่านผู้ชมจะถัก ก็จะเป็นไหมซัมเมอร์ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราชอบนะ ทีนี้บุภาจะถักเป็นตัวอย่าง จะใช้ไหมพรมถักให้เป็นตัวอย่างให้ดูเป็นตัวอย่างนะ วิธีถักลายค่ะ เข็มบุภาจะใช้เบอร์ 1 เบอร์ 1.5 นะคะ ใช้เข็มเบอร์ 1.5 ถักให้ดูเนาะ ทีนี้ถามว่าทำไมถึงใช้เข็มหัวเล็ก เพราะว่าอันนี้มันใช้หลักซะเป็นส่วนใหญ่ลายนี้ค่ะ ซึ่งเวลาหลักเนี่ยค่ะ อาจจะต้องใช้ความเรียบ เพื่อเวลาเรารีดมาจะได้สวยใช่ไหมคะ เวลาถักโซ่นะคะ ให้ถักหลวมๆนะคะ เวลาขึ้นต้นด้วยโซ่ยาวๆนะ โซ่ยาวๆ บุภาแนะนำให้ขึ้นลายก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอามาชนกันนะ ทำลายขึ้นลายแรกก่อนค่ะ ทำโซ่รอบตัวเราเนี่ย เราก็ขนาด วัดเอาก็ได้ค่ะ ความกว้างสักประมาณ 20 นิ้วก็ได้ค่ะ ความกว้างสัก 20 นิ้ว ถ้าใส่เสื้อผ้า XL นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวเราค่ะว่าเราจะเสื้อความกว้างขนาดไหน ไปวัดจากเสื้อที่เราใส่ประจำก็ได้ค่ะ ความกว้างของตัวเสื้อนะ เวลาเราถักค่ะ วิธีง่ายๆนะ เอาโซ่ไปทาบ กับเสื้อที่เราใส่ประจำค่ะ อันนี้บุภาจะสอนทำตัวอย่างลายให้หน่อยนึงนะคะ ตัวอย่างวิธีทำลายเนาะ เมื่อเราทำโซ่ ยาวๆได้แล้วนะคะ ทำโซ่ยาวๆได้แล้วนะ ก็ขึ้นต้นด้วย 3 โซ่ค่ะ 3 โซ่ 3โซ่แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้ง นะคะอันนี้เผื่อประมาณสัก 3-4 โซ่แล้วก็ปัก ทำเป็นหลักนี่นะคะ อันนี้ถือว่าเป็น2หลักนะคะอย่าพึ่งรวบนะ แล้วก็มาอีกหลักหนึ่งมาปักลงอีกโซ่หนึ่งค่ะ อีกโซ่หนึ่งอันนี้จุดเริ่มนะคะจุดเริ่มนะ ให้เริ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็รวบค่ะแล้วก็รวบ ทำโซ่มา4โซ่ค่ะ ทำโซ่มา4โซ่1 2 3 4นี่นะคะ มาลงตรงโซ่ที่5นะคะมาลงตรงโซ่ที่5มาลงตรงโซ่ที่5พันหัวเข็ม1ครั้ง นะคะ แล้วก็ตรงนี้ทำโซ่ขึ้นมาเพื่อที่จะทำดอกค่ะ4โซ่4โซ่นะคะ4โซ่เกี่ยวตรงนี้4โซ่อันนี้ที่เราจะทำดอกนะคะที่เราจะทำดอก แล้วก็มา4โซ่ ถ้าโซ่ละห่าง1 2 3 4ปักลงโซ่ที่5ค่ะ อันนี้หลักที่1หลักที่2หลักที่3หลักละโซ่นะคะหลักละโซ่นะอันนี้จุดเริ่มนะคะจุดเริ่มรวบค่ะ รวบก็จะได้เป็นอย่างนี้ตรงนี้จะย่นชักมันค่ะเพราะว่าตรงชายมันเนาะ เราไม่ต้องการให้ชายมันตึงค่ะ อันนี้เพราะเราต้องมาเก็บชายอีกรอบอยู่แล้ว4โซ่นะคะ4โซ่ มาปักลงโซ่ที่5ค่ะปักลงโซ่ที่5อันนี้4โซ่ ทำห่วงขึ้นมาเพื่อที่จะให้ตัวดอกมันไม่ได้แตกบนหลักค่ะ ตัวนี้อาจจะไม่เหมือนต้นฉบับนะตรงที่ทำห่วงนะคะอันนี้บุปผาทำเพื่อมันง่ายสำหรับเรา นี่นะคะ หลักที่1อันนี้ใช้3หลัก3หลักแล้วก็รวบ นะคะ ใช้4โซ่นะคะ4โซ่ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยทำดอกมาได้เป็นเลขคู่แล้วใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยค่ะที่ทำห่วงนะคะคือ1ดอกใช่ไหมคะ ถ้าพอเราได้นับได้คู่แล้วใช่ไหมคะเราจะมาชนกัน มาชนเป็นวงกลมนะคะก็มาชนแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่นะ สมมติว่าเราทำจนได้ดอกเป็นเลขคู่แล้วใช่ไหมคะเนี่ยค่ะก็มาชนแบบนี้ชนเป็นวงกลมแบบนี้นะคะแล้วก็ส่วนตัวข้างล่างมันเนี่ยค่ะ เราก็ รื้อตรงนี้มันออก ตรงโซ่นะคะให้มันเหลือ5โซ่ใช่ไหมคะแล้วก็มาเกี่ยวข้างล่างนี้มันก็จะเป็นวงกลมค่ะอันนี้คือวิธีการถักหาดอกค่ะ ถักหาดอกก่อนแล้วค่อยเอามาชนนะคะ คือเราทำอย่างเงี้ยอันนี้เรานับ1ใช่ไหมคะ1ดอก2ดอก3ดอกแต่ให้ลงเลขคู่นะคะตรงดอกมัน ให้ลงเลขคู่ อันนี้บุภาทำตัวอย่างให้ดูเนาะ แล้วพอมารอบนี้นะคะรอบที่เราจะนี้ ตรงหลักมันเนี่ยค่ะใช้7หลักแต่บุภาใช้พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง นะคะ ตรงนี้ให้ได้7หลักลงในห่วงนี่นะคะ 4 5 6ใช้7หลักค่ะใช้7หลัก แล้วก็มาปักลงตรงนี้ นี่นะคะ ถ้าเราพันหัวเข็มครั้งเดียวมันก็จะ ตรงโซ่เนี้ยค่ะอาจจะ โซ่สั้นหน่อยอาจจะโซ่3ไม่ใช่โซ่4ที่ตะกี้นะคะแต่ว่าถ้าพันหัวเข็ม2ครั้งเนี่ยค่ะเวลาดอกมันจะสวยค่ะมันจะสวยกว่าอันนี้ลองพันครั้งเดียวแล้ว <laughs> ถ้าครั้งเดียวเนี่ยมันสวยสู้2ครั้งไม่ได้ค่ะก็เลยต้องพันหัวเข็ม2ครั้งจะสวยกว่า ตัวดอกมันเนี่ยค่ะจะสวยกว่า อันนี้เราก็ปรับเอานะเพราะว่าตามตัวอย่างก็ หลายท่านอาจจะมองปุ๊บก็ทำได้แล้วค่ะแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่ามันต้องใช้ยังไงจะได้ไม่ต้องไปคิดนะคะเพราะบุภา ก่อนที่จะมาสอนเนี่ยค่ะบุภาก็ลองผิดลองถูกดูก่อนนะ ลองดูก่อนว่าแบบไหนมันสวยค่ะก่อนที่จะมาสอน ไม่ใช่ว่าถักแล้วได้เลยนะคะ ตัวแบบที่ถักไว้เนี่ย เพราะอันนี้เขาไม่มีแพทเทิร์นนะเขามาแต่แบบเสื้อมีแต่แบบภาพถ่ายเสื้อ อันนี้4 7นะคะก็ปักลงตรงนี้ค่ะ ที่ทำห่วงนะคะมันจะได้ดอกมันจะได้ไม่แตก มันจะได้สวยอยู่ในห่วงเลย หลายท่านถ้าต้องการถักเร็วของนางแบบก็ประมาณไหมพรมนะคะไหมน่าจะเส้นใหญ่ประมาณไหมพรมเส้นเล็กนะคะตามนางแบบนะเพราะว่าดอกมันใหญ่ ดอกมันไม่ได้เล็กนะ แต่ถ้าไหมซัมเมอร์มันก็จะดอกเล็กหน่อยค่ะ แต่ประมาณไหมประมาณเส้นใหญ่หน่อย นี่นะคะ4 7ก็จะได้แบบนี้นี่นะคะ ได้แบบนี้ ตรงนี้มันย่นๆไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวพอรีดแล้วมันจะ เดี๋ยวเราเก็บตรงข้างล่างเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราต้องมาเก็บอีกรอบอยู่แล้ว เก็บตรงชายนะคะเสื้อตัวนี้ต้องเก็บชายนะ ไม่เก็บมันไม่สวย พอตรงนี้เราขึ้นหลักมาก่อน5ใช้5โซ่นะคะ5โซ่ แต่เวลาขึ้นดอกมันก็จะขึ้นตรงหลักนี้เลยนะคะตรงหลักนี้นะ แต่อันนี้บุภาขึ้นด้านข้างให้ดูก่อน แต่ตัวเนี้ยใช้พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ พันหัวเข็มครั้งเดียวค่ะโทษ พันหัวเข็มครั้งเดียว2หลักแล้วก็รวบนะคะ รวบแล้วก็ใช้3โซ่3โซ่3โซ่นะคะ ส่วนตรงกลางเนี่ยค่ะ ตรงกลางก็ หลักต่อหลักเลยเนาะหลักต่อหลักนี่นะคะ ทีละหลัก3หลัก3หลัก อันนี้3โซ่นะคะ ตรงนี้ค่ะตรงมุม1หลัก2หลัก แล้วก็รวบค่ะ แล้วก็รวบ แล้วตรงหลักกลางเนี่ยค่ะตรงหลักกลางบุภาใช้พันหัวเข็ม2ครั้งนะตรงหลักกลาง แต่ว่าไม่ดึงยาวนะคะเนี่ยค่ะ ดึงเป็นลักษณะนี้ ตรงหลัก อันนี้1 2แต่ลายนี้บุภาว่าถักออกมามันสวยอยู่นะ สวยอยู่ค่ะ เดี๋ยวต้องหาไหม คือไหมพรมบุภามีเสื้อเยอะแล้ว ไหมพรมนะคะ อาจจะใช้ไหมซัมเมอร์2เส้น ถัก ก็ถักหลากหลายลาย 1 2 3 3 โซ่นะคะ ที่เอาไหมพรมมาสอนถักจะได้มองเห็นกันชัดๆค่ะ อันนี้รวบ แล้วตรงนี้พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ ดึง นะคะ รวบ 3 โซ่ จะใช้2หรือ3โซ่ก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่เรา แต่บุภาว่า3มันก็กำลังดีค่ะ ตรงนี้รวบนะคะ 2หลักละ รวบมันจะเป็นแหลมๆ อันนี้ขึ้นหลักก่อนนะคะ ตรงนี้ที่เราจะทำดอกมันนะคะทำดอกมันก็เป็นโซ่3แล้วก็ไป4โซ่ก็เป็น7โซ่นะคะ7โซ่ตรงนี้นะ แล้วก็เว้น4เหมือนจุดเริ่มค่ะ เริ่มครั้งแรกเว้น4นะ เว้น4โซ่ อันนี้หลักเราก็3หลักแล้วรวบ3หลักนี้รวบ นี่ได้หลักที่2หลักที่3อันนี้เราก็รวบค่ะ แล้วก็4โซ่ พอ4โซ่หลักนี้นะคะ อันนี้พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ แล้วก็4โซ่ เป็นห่วงที่จะขึ้น ดอกต่อไป ใช้4โซ่ค่ะ4โซ่ นี่นะคะรวบ สี่โซ่ ตรงกลางนี้นะคะตรงหลักนี้นะตรงหลักที่เราพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ แต่อันนี้เราใช้ครั้งเดียว ใช้4โซ่ ถ้าใช้ไหมประมาณไหมอินโดก็ได้นะคะเส้นใหญ่ ไหมอินโดมันจะเส้นใหญ่หน่อยนะเส้นใหญ่หน่อย นะคะ มันก็จะได้ดอกแบบนี้ นี่นะคะ แล้วพอมารอบนี้ เราก็พันหัวเข็ม2ครั้ง ตรงนี้ให้ได้7หลักค่ะ ในห่วงนะคะในห่วง7หลักนะ ด้านข้างนี้บุพาขึ้นมาเพื่อที่จะ คุมลายค่ะ แล้วก็ปักลงตรงกลางนี้ พอเราขึ้นตรงนี้ค่ะลายมันถึงจะเห็นชัดเจน อันนี้พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ7หลัก ใช้7หลักนะคะพันหัวเข็ม2ครั้ง7หลัก ปักลงตรงนี้ค่ะ นี่นะคะมันจะดูเหมือน พอเรายังไม่ได้รีดมันก็จะดูยังไม่เรียบร้อยนะคะต้องไปรีดนะมันถึงจะเรียบร้อย มันถึงจะเข้าที่เข้าทาง ตรงชายมันเราก็ไปหาระบายที่มันสวยๆมาแต่งก็ได้ค่ะระบายแบบไหนก็ได้ที่เราชอบ แบบเสื้อของบุภามีหลายลายที่เป็นระบายอยู่ค่ะก็เอามาใส่ตรงระบายมันตรงชายมัน7หลัก เดี๋ยวตักดอกนี้ให้เสร็จ ลายก็ไม่ได้ยากนะคะลายนี้แต่ว่าบุภาว่าภาพรวมออกมาสวยนะคะของตัวเสื้อนะ คือภาพตัวเสื้อออกมาสวยค่ะ ก็มีหลายๆลายนะหลายๆแบบหลายๆลายค่ะ หรือว่าชอบอันไหน ชอบแบบไหนเราก็เลือกเอาค่ะ บุภาก็จะมีแบบเสื้ออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาสอนเป็นตัวอย่างลายว่าทำยังไงส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวมากนะ นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ดูย่นนะไม่ต้องตกใจนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บขอบมันเก็บได้นะ วิธีเก็บเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอไปรีดก็จะเรียบร้อยก็จะเหมือนตัวบนนะคะพอไปรีดนะไหมพรมเรารีดฝั่งเดียว อันนี้คือตัวอย่างค่ะตัวอย่างให้ดู วิธีถักง่ายๆเนาะ เนี่ยสีชมพูเหมือนของนางแบบเนี่ยค่ะก็สวยนะเนี่ยบุภาว่าสวยเราจะทำแขนยาวหรือแขนสั้นก็ได้นะคะ แขนยาวหรือแขนสั้นก็ได้แต่ดอกเขาใหญ่นะ ไหมก็น่าจะเส้นประมาณ ผ้า เนี่ยค่ะไหมพรมน่าจะเส้นประมาณผืนถักสีแดงของบุภาน่ะคิดว่านะไหมอ่ะ น่าจะเส้นใหญ่ประมาณนั้น เนี่ยค่ะแล้วก็ลองทำกันดูนะเป็นหลากหลายลายไป คอก็จะเป็นคอปาดคออะไรของเราก็ว่ากันไปค่ะ ตรงคอนะแต่ถ้าทำเป็นคอปาดมันจะโอเคกว่านะคะเพราะว่ามันลายมันจะชนอย่างเงี้ยค่ะ ทำเป็นคอปาด เวลาตรงคอนะคะแล้วเราก็เก็บขอบเอาหน่อยด้วยตัว X เนี่ยนะคะ ก็มาฝากท่านผู้ชมไว้อีกลายหนึ่งค่ะลองทำกันดูนะหลากหลายลายหลากหลายแบบค่ะใครชอบแบบไหนลายไหนก็ลองถักกันดูค่ะก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ